ทอดไก่ค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง นัวนัว สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ Jeab มาแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามากินข้าวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวกับตำบักหุ่งทอดไก่เนาะค่ะพี่น้อง กินกับผักอันนี้พร้อมค่ะ ผักขาค่ะพี่น้อง ได้ผักขามาค่ะ แล้วก็แรดิชเนาะค่ะ ผักขา แรดิช แล้วก็ผักกาดซอยเนาะค่ะ ผักบ่หลายค่ะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ติบใหญ่ๆ คือเก่าเนาะค่ะ มาค่ะ มาแซ่บๆ ไปนำกันค่ะ มาแซ่บๆ ไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทอดไก่ค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง นัวนัว ต้องเหลียวเบิ่งกล้องดู๋ๆเนาะค่ะพี่น้อง กล้องลักดับค่ะพี่น้องค่ะ มื้อวานนี้ก็ดับค่ะ ต้องเหลียวเบิ่งกล้องค่ะพี่น้อง <laughs> ที่เหลียวเบิ่งหน้ากล้อง อืม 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 ค่ะพี่น้องอิ่มแล้วค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะตำบักหุ่งทอดไก่ ไอ้ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคักค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ แม่ใหญ่ Jeab ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ใหญ่ Jeab ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ